สมุนไพรตัวที่ 23 แล้วจ้าที่อยู่ในกาแฟเวิร์สตาร์นั่นก็คือสารสกัดจากส้มแขกนั่นเอง ว้าว ตัวนี้ก็รู้สึกชอบอีกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ คนที่อยากจะลดความอ้วน หรือว่าอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ ต้องมาดูนะคะว่าสารสกัดจากส้มแขกเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะสารสกัดจากส้มแขกนะคะ มีคุณสมบัติในเรื่องของช่วยลดความอยากอาหาร หรือว่าความรู้สึกหิวอาหาร เร่งระบบเผาผลาญอาหารนั่นเอง และยังดักจับไขมันหรือว่าดักจับแป้งนะคะ จากอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ และมันยังทำให้ลำไส้เนี่ยค่ะ เกิดการเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะคะ และก็ขับไขมันออกมา และมันจึงทำให้น้ำหนักของเรา แล้วก็ไขมันเนี่ยลดลงได้นะคะสารสกัดจากส้มแขกเนี่ยค่ะ มีคุณสมบัติในเรื่องของทำให้มีการกระตุ้นเอาไขมันที่สะสมในร่างกายของเราออกมาใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นมันจึงทำให้ไขมันที่สะสมในร่างกายส่วนต่างๆของเราเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาเนี่ยค่ะ ลดขนาดลง ดังนั้นเราจึงดู ตัวเล็กลงหรือว่าน้ำหนักของเราเล็กลงนั่นเองนะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติของสารสกัดจากส้มแขก ถ้าชอบหรือว่าถ้าอยากติดตามว่าตัวต่อไปในกาแฟเวิร์สตาร์ของเรามีอะไร กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้การด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บาย